สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเฉลย วี ไอ พี นะครับ หากใครสนใจเข้ากลุ่มรับ วี ไอ พี แบบนี้ก่อนใครในกลุ่ม แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ มาขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ และกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีในปัจจุบันเปลี่ยนเป็นกลุ่มสื่ออิสระ ที่วิเคราะห์ฟุตบอลตามแนวทางสกอร์สูงแรก มีค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่มเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้น และในกลุ่มยังมี Double วี ไอ พี จากแอดมิน สี่สิบห้า นาทีนะครับ เป็น วี ไอ พี ที่ผ่านการคัดจากเสืออีก สิบสอง ท่าน เพื่อให้ได้ตัวที่ดีที่สุดในแต่ละวันมาให้สมาชิกได้ลงทุนทำกำไร และนอกเหนือจาก Double วี ไอ พี แล้วนะครับ ยังมี วี ไอ พี ของทีมงานเสือ สี่สิบห้า นาทีอีกหลายท่าน ที่เข้ามาศึกษาแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์จากการอ่านราคาพูดูราคาไหลใช้สถิติ เป็นแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์ ใครสนใจเข้ากลุ่มรับความรู้และเทคนิคดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แล้วบอกว่ามาจากเสืออิดด้วยนะครับ วันนี้เสืออิดจะพาไปวิเคราะห์สกอร์ในฟุตบอลโคปาอเมริกาใต้ เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติโบลิเวียลงเล่นในสนามกลางนะครับที่ประเทศบราซิล ต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติอุรุกวัย คู่นี้ลงเตะกันในเวลา สี่นาฬิกา และความน่าสนใจของบอลคู่นี้นะครับอยู่ที่ทีมชาติอุรุกวัยที่มีผลงาน สอง นัดแรกในการลงเล่นโคปาอเมริกานะครับทำผลงานได้ไม่ดีโดย สอง นัดแรกนั้นยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลย โดยเกมในวันนี้นะครับจำเป็นจะต้องเร่งทำผลงาน หากต้องการเก็บ สาม คะแนนไปได้จำเป็นต้องเก็บชัยชนะเท่านั้นนะครับ และราคาในวันนี้ก็เปิดมาสนับสนุนให้ทีมชาติอุรุกวัยมีโอกาสที่จะทำได้ในเกมนี้เช่นกัน สถิติในการพบกันทั้งหมด แปด เกมนะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก หก เกม มี สอง ประตู เจ็ด เกม ออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป หก เกม ทั้ง สอง ทีมทำประตูได้ทั้ง สอง ฝั่งไป สี่ เกม เป็นทีมเยือนทีมชาติอุรุกวัยนะครับทำได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มาดูฟอร์มส่วนตัวกันบ้างนะครับ สิบ เกมล่าสุดทีมชาติโบลิเวียมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก เก้า เกม มี สอง ประตู เก้า เกม กดประตูใส่คู่แข่งไปได้ สิบสอง ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไป ยี่สิบสอง ประตู ส่วนทีมชาติอุรุกวัยนะครับ สิบ เกมล่าสุดมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก แปด เกม มี สอง ประตู เจ็ด เกม กดประตูใส่คู่แข่งไปได้ สิบสอง ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไป สิบสอง ประตู ทีมชาติโบลิเวียนะครับ ห้า นัดล่าสุดนั้นชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม โดย สิบ เกมล่าสุดสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูไป แปด เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย หนึ่ง ประตูไปทั้ง สิบ เกม และนัดล่าสุดนั้นแพ้ให้กับทีมชาติชิลีมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ส่วนทีมชาติอุรุกวัยนะครับมีผลงานที่ไม่ค่อยดีนัก โดย ห้า นัดล่าสุดนั้นเสมอ สอง แพ้ สาม ยังไม่สามารถเอาชนะใครได้ โดย สิบ เกมล่าสุดสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูไป หก เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย หนึ่ง ประตูไป เจ็ด เกม และนัดล่าสุดนั้นเสมอกับทีมชาติชิลีมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และราคาในวันนี้นะครับเปิดมาให้ทีมชาติอุรุกวัยเป็นต่อที่ราคาลูกครึ่งควบสอง โดยราคาในตอนเปิดนั้นอยู่ในหน้าของทีมชาติอุรุกวัยที่มีโอกาสอยู่แล้วนะครับในเกมนี้มีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้ในเกมนี้ แต่โจทย์ของราคาบอกว่าทีมชาติอุรุกวัยนั้นจำเป็นจะต้องยิงถึง สาม ประตู จึงจะเอาชนะราคาแฮนดิแคปไปได้ ดังนั้นแล้วเกมในวันนี้นะครับการันตี หนึ่ง ประตูตั้งแต่ในมุ้ง และเราลุ้นประตูที่ สอง จากทีมชาติอุรุกวัย ส่วนราคาในปัจจุบันนะครับจะไหลไปในทิศทางใดเรามาวิเคราะห์กันเลยครับ ราคาวันนี้เปิดมาให้ทีมชาติอุรุกวัยเป็นต่อที่ราคาลูกครึ่งครบสอง จ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์สาม ให้ทีมชาติอุรุกวัย จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ให้ทีมชาติโบลิเวีย ราคาพูลตอนเปิดถ้าทีมชาติโบลิเวียชนะจ่าย สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่าย เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าทีมชาติอุรุกวัยชนะจ่าย หนึ่งจุดสองศูนย์ จากราคาเปิด หนึ่งจุดสองศูนย์ ของบอลที่ต่อลูกครึ่งควบสองจ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์สาม นั้น เป็นราคาที่อยู่ในหน้าของบอลต่อ มีโอกาสที่จะเอาชนะราคาไปได้ครับ ราคาพูล หนึ่งจุดสองศูนย์ เป็นราคาพูลที่อยู่ในหน้าของบอลต่อ มีโอกาสที่จะเอาชนะราคา หมายความว่าราคาในภาพรวมนั้นต้องบอกว่าอยู่ที่ทีมชาติอุรุกวัย เป็นหน้าบอลที่บอลต่อนั้นจะเอาชนะไปได้ในเกมนี้ หมายความว่าเราจะมีแล้วอย่างน้อย หนึ่ง ประตูในกระเป๋านะครับ จากราคาเปิด โดยโจทย์ทั้งหมดของเกมนี้อยู่ที่ว่าทีมชาติอุรุกวัยนั้นจะยิงเอาชนะเรทราคาไปได้หรือเปล่า และราคาแฮนดิแคปลูกครึ่งควบสองนั้น หมายความว่าทีมชาติอุรุกวัยจำเป็นจะต้องยิงถึง สาม ประตูจึงจะได้กินเต็มๆ นี่คือราคาเปิด ราคาปัจจุบันนะครับยังให้ทีมชาติอุรุกวัยเป็นต่อที่ราคาลูกครึ่งควบสองเหมือนเดิม ปัจจุบันจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดห้า ให้ทีมชาติอุรุกวัยจ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ให้ทีมชาติโบลิเวีย ราคาพูลรอบนี้ถ้าทีมชาติโบลิเวียชนะจ่าย สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่าย หกจุดห้าศูนย์ ถ้าทีมชาติอุรุกวัยชนะจ่าย หนึ่งจุดหนึ่งแปด จากราคาปัจจุบันนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ของบอลที่ต่อลูกครึ่งควบสอง แล้วจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดห้า นั้น เป็นราคาที่อยู่ในหน้าของบอลต่อ มีโอกาสที่จะเอาชนะราคาไปได้ครับ จากราคาในปัจจุบันนะครับ ยังคงอยู่ในหน้าของบอลต่อเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือการจ่ายน้ำของราคาแฮนดิแคปที่ให้ทีมชาติอุรุกวัยในปัจจุบัน ศูนย์จุดแปดห้า เป็นการจ่ายน้ำที่ให้ความสำคัญว่าตอนนี้จะมองว่าทีมชาติอุรุกวัยนั้นมีโอกาสที่จะทำได้ถึง สอง ประตู จากการให้ความสำคัญ และราคาสกอร์สูงเต็มเวลาของคู่นี้เปิดมาที่ สอง ลูกครึ่งควบสามนะครับ จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าสอง ให้ฝั่งสูง จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าแปด ให้ฝั่งต่ำ ปัจจุบันยังคงราคาเดิมนะครับ แต่การจ่ายน้ำนั้นมีการขยับมาให้ความสำคัญกับฝั่งสูง โดยปัจจุบันจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ให้ฝั่งสูง จ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์สาม ให้ฝั่งต่ำ จากการไหลในปัจจุบันนะครับ และการให้ความสำคัญกับทีมชาติอุรุกวัย ทำให้เราเชื่อได้ว่า ตอนนี้จะมั่นใจแล้วนะครับว่าเกมนี้ทีมชาติอุรุกวัยมีโอกาสที่จะทำได้ถึง สอง ประตูขึ้นไป วันนี้ลุ้น สอง ประตูจากทีมชาติอุรุกวัยครับ วี ไอ พี วันนี้ไปสกอร์สูงในครึ่งเวลาแรกทีมชาติโบลิเวีย ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้คนที่ติดตามเสืออิดโชคดีครับ